สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องเสี่ยบี้หัวหน้า เอฟ ซี ครับ วันนี้บุกสวนเงาะทุเรียน ลองกอง
มังคุด
มังคุดสวนพี่จอนครับเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย ที่สุดของที่สุดครับ เดี๋ยวให้ดู
ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่อง
ช่องเสี่ยบี้หัวหน้าเอฟซี
หัวหน้าเอฟ ซี
วันนี้ Exclusive นะครับ เรามา
เก็บเงาะ
เก็บเงาะ ที่เมืองจันทร์นะครับ
โดยมีเสี่ยบี้นี่ครับ
โดยมีเสี่ยบี้นี่ครับ เสี่ยบี้เองเป็นคน
ไหนไหน
ปีนนะครับ ตอนนี้
เสี่ยบี้อยู่ อยู่
จันทบุรี
จันทบุรี
อำเภอมะขาม
เก็บ
เงาะ
สวนพี่จอน
ลิงเหมือนลิง
ปีนเองเก็บเอง
ปีนเองเก็บเอง อยากกิน
ขาสั่นแล้ว
อยากกินเท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้น
อยากกินเท่าไหร่ก็โอ้โห
อ๋อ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 จับดีๆ
อ่าจับอ่ะ ลงมาก่อนลงมาก่อนพักก่อน
เอาเดี๋ยว
ลงมาก่อน เดี๋ยว ขึ้นอีกฝั่ง
อ่า
ลงก่อน ไปดูครับเนี่ยตามไปดูในตะกร้าครับสดสด สดสดๆเลย เงาะส่วนพี่จอนมีทั้งมังคุด ครับพี่จอนเปิดได้เลย มีทั้งมังคุด ลองกอง
ทุเรียน
นะครับ ทุเรียน อันนี้สดๆครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ซีบี้เป็นคนเก็บเองครับ ใครอยากชิม มาติดตามได้ครับ เอฟ ซี เฉพาะ เอฟ ซี สาวน้อยเท่านั้น มาได้ส่วนพี่จอน นี่เงาะสดๆ แล้วก็ ดูครับ มังคุดสดๆ นี่ต้นมังคุด ดูดูดูก่อน เงาะไม่รู้จะเก็บยังไง เพราะว่า
ไม่มีคนเก็บ
พี่จอนบอกว่าไม่มีคนเก็บ ฝาก เอฟ ซี สาวน้อยถ้าใครว่าง
มารับจ้าง
ไม่ใช่มารับจ้างอ่ะใครว่างอยากกินเงาะสดๆ
ติดต่อ
ติดต่อพี่จอนได้เลย นี่มากินนี่เห็นไหมสดๆบนต้น วันนี้เสี่ยบี้มาเก็บนี่ดูดิ โอ้สุดยอด สดๆเลยครับ ที่สวนพี่จอน อยากจะให้บอสโจพาพ่อใหญ่แหลมมาจังเลย
ของจริงนะของจริง
เออ ของจริง ปีนจริง เก็บจริง
เก็บจริงกินจริง
กินจริง
เสียกล้าไหมเนี่ย
โอ้มันต้องไปไปปลายหน่อยดีกว่า
สูงไป
เหรอ
มาทางนี้ดีกว่า
มันไม่มีที่ยึดเลยดิ
นี่ไง ไอ้ขาที่หักๆเนี่ย เออ นั่นแหละ
ไหวไหม เอางี้ลองดูอ่ะ
ไม่ไหวมั้ง
ไม่ไหวเหรอไหวนี่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจับช่วย
เดี๋ยวดึงดึง
อืม
กิ่งมันมา
ใช่
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว มาดูกัน
ปิดก่อนก็ได้ อันนี้เงาะ
เดี๋ยวให้ไปตัดเอา
เออตัดปิดเลยปิด
ค่ะ
อืมไม่เดี๋ยวไปตัดตอนไปเก็บลองกอง
นะไอสัก
ระวังนะ หักสดๆดูครับหักสดๆแต่อันนี้ออเดิร์ฟ ชิมให้ดูก่อน ชิมให้ดูก่อน
กินเงาะคาต้นเลยนะ
กินเงาะคาต้น
<laughs>
อืม
สุดยอด
สุดยอด เราไม่ใช่ ชาวสวนขนาดแท้ก็จะสั่นๆสักหน่อย เออ
โอ้นั่นน่ะทั้งกิ่งเลยเสีย
อ๋อห่วง อืม
เอาทั้งหักหมดเลยเออ
หักหักเลย
หักไปเลยนั่นแหละ
โอเค
กาย แลกเจ้ามานอกใจ จนไทยบ้านเรียกว่าบักซาดสัว เก็บเงาะครับ ผัวนอกสมรส มาเก็บเงาะ ให้น้องลวง
ลองชิม
น้องเล้าเล้าข้าว เก็บไปฝากน้องเล้าข้าว เชิญแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับใครว่างเสาร์อาทิตย์ ไม่มีงาน ไม่มีธุระ มาสวนพี่จอนได้นะครับ ทักหาพี่จอนเลย เก็บเงาะฟรีจากสวนครับเนี่ย ที่สวนไม่มีใครเก็บ เน่า สุกจน จะเน่าแล้ว โอ้ ขาสั่นจนโยนโยนไว้ถูกตะกร้าเลยวะ เอฟ ซี
พิชิตต้นลองกอง
เซบี้จะพิชิตต้นลองกองสวน พี่จอน โอ้ นี่ นี่
ใส่ใส่ใส่
ปึ๊บ
อุ้ย
โอ้
ต้องวางเบาๆ
ทั้งหลัง
เหมือนมันจะเน่าหมดแล้วอะ
เลือกที่ไม่เน่าดิ
โอ้แมลงกินเน่าหมดเลย ได้ไหมเนี่ย
เน่าๆทิ้ง
เสียดายว่ะ ดูดิ
มีแต่ลูกใหญ่ๆ
ลองดูดิ เน่าไหมพี่จอน
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่โอเคอันนี้โอเคเฮีย
มันช้ำอย่างเงี้ยอร่อยหวาน
อร่อย งอม
งอมใช่ เนี่ยต่ำๆเนี่ย
ไม่มีมีดตัดนะ
อืม ต้องเอาแบบเป็นถุงหิ้วขึ้นไปด้วยอะ เด็ดใส่ เด็ดใส่
ใช้ฝีมือหน่อยไหม
โอ้
เป็นพวงพวง
ร่วงหมดละ เออ
โอ้แน่นมากเลยพวงนี้
โอ้ โอ้
เขาเรียกกระปุก
โอ๊ย โอ๊ย หลุดหลุด
โอ้
หลุดหมด
โอ้ เสียดาย
ไอ้งั้นไม่ต้องเอาก็ได้ นี่เอางี้
โอ้ พี่น้องดู พวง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 
กระปุกกระปุก
กระปุก สุดยอด
ถ้าราคาแพงๆนะแต่ก่อนราคาร้อยกว่าบาทนะอันนี้มันเป็นเป็นพันนะเนี่ย
เสียดายป่ะ ร่วงหมดเลย
อืม
เนี่ยฮะ เยอะมาก ดูครับ สุกทั้งต้นแต่ไม่มีใครเก็บ
ถูกครับ
มันพี่จอนบอกว่ากิโลละแปดบาท จากสวน ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ใครว่างสนใจมากินเงาะที่สวนพี่จอน คิดไม่แพง หัวละห้าร้อย ได้ทั้งสวนครับเนี่ย
ลองกองมังคุดทุเรียนหมดละ
ลองกองมังคุดทุเรียน กล้วย โอ้ นี่กล้วยพ่อแหลม ฝากมาได้นะครับ วันนี้เสี่ยบี้มาเก็บเงาะครับ หนึ่งตะกร้าแล้ว โอ้ สดสด ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ แดงเต็มต้นเลยแต่ไม่มีปัญญาเก็บขนาดเสี่ยบี้มาเก็บเสี่ยบี้ยังเหนื่อยเลยครับ อยากจะบอก พี่จอเนี่ยเอาไม่ได้เลยขึ้นไม่ได้
ชาวสวนไม่ใช่ง่ายๆ
ครับ สุดยอดครับผมพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs> ผมก็ทำแต่งานฮะไม่ค่อยได้เข้ามา
เหนื่อย เก็บเงาะจนเหนื่อย เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งพอละ ไปซื้อเอาดีกว่า โอเคครับพี่น้องติดตามคลิปต่อไป
ซื้อง่ายกว่านะ
ครับ แฟนคลับ เอฟ ซี หลังจากเก็บเงาะเสร็จแล้วนี่ยังไม่หมดนะครับนี่ ยังไม่หมดนะ ยังเต็มต้นอยู่นะครับนั่นน่ะเห็นไหม แดงเถือก เต็มต้นอยู่โหเสียดายมากเลยเก็บไม่หมดครับ แต่ว่าเหนื่อยแล้วกลับก่อน ดูครับสวนพี่จร ทั้งภูนี่แหละของแกนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ใครอยากกินเงาะ ลองกอง
มังคุด
มังคุดเชิญได้เลยที่สวนพี่จรหัวละห้าร้อยบาท เชิญได้เลยครับเนี่ยโอ้โหนี่กำลังกำลังจะ เป็นลูกแล้ว
อ่า
อ่า นี่ครับ
ลองกอง
ลองกอง นี่ สุกกำลังดี แต่ยังยังไม่ไม่ไม่สุกงอม ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับนู่นนู่นนู่นข้างบนนู่นโอ้ย ทุเรียนหมดครับ ทุเรียนหมดแล้วแล้ว
ทุเรียน ทุเรียนแพงก็ต้องเก็บก่อน
เก็บก่อนทุเรียนหมดแล้ว ก็เหลือแต่ลองกองครับนู่นนะครับ แดงเอ้ยเหลืองอลามงามวิไลเลยครับนู่นครับ ลองกอง กลับแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ มาทั้งทีได้ประมาณยี่สิบห้าโล บุกสวนพี่จรหนึ่งตะกร้า
ตะกร้า
แล้วก็พอละเหนื่อยแล้วจะออกไปซื้อข้างนอกเอา ไม่ไหวครับ เปียก
เป็นชาวสวนไม่ใช่ง่ายๆ
เป็นชาวสวนพี่น้องเอ้ยขนาด เพิ่งมา เพิ่งจะมา
นี่มังคุด
มานั่นเองนะเนี่ยเพิ่งจะมาลองวิธีการเก็บเงาะเก็บมังคุดโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยรู้รู้เลยว่าทำไม ชาวสวนถึงน้ำตาร่วง เก็บยากครับ เก็บยากแล้วถูกอีกต่างหากโดนพ่อค้าคนกลางกดขี่ โอ้ โอเคครับ กลับแล้วครับ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามช่องเสี่ยบี้หัวหน้า เอฟ ซี ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
มีโอกาสจะมาใหม่
ติดตามคลิปใหม่ๆของเสี่ยบี้ครับ แล้วก็ฝากอำนวยพรอวยชัยให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มีอายุวรรณะสุขภละ เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีครับ